มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพนาทีเจนนี่ร้องไห้สวมกอดนักข่าวเห็นแล้ว ส่งกำลังใจให้รัวๆค่ะ
เจนก็ต้องบอกว่าณวันนี้เจนกับมิกก็คือห่างกันแล้ว เจนกับมิกก็ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับโนล่าอยู่ค่ะทุกคนไม่มีใครอยากเสียใจไม่มีใครอยากผิดหวังโดยเฉพาะเจนนี่คือ
หลังจากถูกจับตามองความสัมพันธ์มานานนะคะ ระหว่างเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณและมิกกี้นนท์อันพาสวันที่ 8 ตุลาคม ทางด้านสาวเจนนี่ออกมาเปิดใจตรงๆแล้วว่าตนและมิกกี้ห่างกันแล้ว แต่ยังเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้กับลูกสาวทำทุกอย่างให้ลูกมีความสุขที่สุด ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกแล้ว ทั้งนี้โลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ ช่วงนาทีที่สาวเจนนี่กลั้นน้ำตาไม่อยู่ สวมกอดนักข่าว ทันทีหลังให้สัมภาษณ์พร้อมเดินออกไป ท่ามกลางทุกคนต่างส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามค่ะ ทางทีมงานเองขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณเจนนี่แล้วก็คุณมิกกี้ด้วยนะคะ ภาพนาทีเจนนี่ร้องไห้สวมกอดนักข่าวเห็นแล้วส่งกำลังใจรัวๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ